วันนี้เราจะไปทำอะไรครับคุณแม่
วันนี้เรามีนัดกับคุณหมอจะไปตรวจนิป ค่ะ <laughs> ไปกันเลย <laughs> ตื่นเต้น
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากบ้านนะครับ เพื่อไปพบคุณหมอ เพื่อตรวจนิปนะครับวันนี้ อันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ระหว่างการเดินทางของเรา แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงคลินิกแล้วนะครับ ก็ไปชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็มาวัดความดัน หลังจากวัดความดันเสร็จแล้ว แล้วก็มารอที่หน้าห้องตรวจนะครับ อันนี้ก็พร้อมที่อัลตราซาวด์แล้วนะครับ นี่คุณหมอก็อัลตราซาวด์ baby น้อยของเรานะครับ คุณหมอก็ spoil ว่าได้ลูกสาวนะครับ คุณแม่ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ หลังจากที่เราไปพบคุณหมอเสร็จนะครับ เราก็มาแวะตลาดแล้วก็ซื้อของกินไปกินที่บ้านนะครับผม หลังจากนี้เราก็มารอผลตรวจนิปนะครับ อีก2สัปดาห์เจอกัน และ2สัปดาห์ต่อมา ผลตรวจออกมาว่าเราได้ลูกชาย ทุกอย่างปกติดี ไม่มีความเสี่ยงใดๆนะครับ แต่เซอร์ไพรส์พ่อกับแม่มากๆเลย เพราะเราได้ตั้งชื่อลูกสาวไว้แล้ว
ถึงจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวพ่อกับแม่ก็รักหนูที่สุดในโลกเลยนะ